ผู้หญิงคนหนึ่งขอร้องให้ผมทำคลอดให้เธอก่อนกำหนดถามถึงเหตุผลเธอก็บอกแต่เพียงว่าเวลาของเราเหลือน้อยมากหลังทำคลอดเพียงสองชั่วโมง,ง,ง,โมงเธออุ้มลูกแล้วก็หายไปชายคนหนึ่งกำลังจะตายด้วยโรคเนื้องอกในสมองที่สำคัญเขาควรจะยอมแพ้แล้วก็ตายไปทั้งนานแล้ว ในช่วงเวลาที่มนุษย์มีชีวิตอยู่มักมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร <sozusagen> เด็กน้อยอยู่ในอ้อมกอดของพ่อทันเวลาบางทีคำถามนี้อาจไม่จะเป็นต้องตอบ เรามีชีวิตอยู่เพื่อใครต่างหากัวเล็กดูแลแม่ดีๆนะครับรู้ไหมรักแม่มากๆพ่อก็รักมากๆเหมือนกันรู้ไหมครับพวามหลักขอแม่จริงดูแลแม่ดีๆน,น,นะลูก